ละหันมาจากทางกำเท้าสามนผู้เป็นใหญ่ ได้ปกครองตุ่มไพ ลาดสะดอนเดือทั่วลาสรรเสริญย่องดอกยกยอง ทุกอันใดบ่ได้พ่อคนเป็นพ่อ ดีใจหลายเฮ้ อันตรายภัยถูกแม่นบ่มีหนอมาไก่ มนท่านางเทียมไทยของปางเสวยราชขาดแต่ผู้สืบสร้างสันติราชดอกแห่งวง แนวว่าพงเผาเสื้อแนวนอเป็นน้ำยิง ในผ้าไทยยังคิดเหตุจังใดในยามนี้ เหตุจังใด ในยาม นี้ สามนเท่าเน่าเมืองตุ่มไพ อันว่าไพ่ทุกหอน บ่มีไก่แต่อย่างใด องค์เอกไทยนั่งนาคมนท่า แม่นเจ้ามีว่าจาเรื่องใดให้ไขตาน นี่มนท่า แม่นเจ้ามีเรื่องถูกเสาอีหยังในหัวใจ เราสู่พี่ฟังเบิ่งกันดู
เสด็จพี่เพคะ น้องน่ะคือน้ำบานน้ำเมืองของเฮา ที่น้องน่ะบ่สามารถมีพระโอรสที่สิมาสืบทอดสันติวงศ์ แล้วภายในภาคหน้านะ บ้านเมืองของเฮาน่ะสิเป็นจังใดเพคะเสด็จพี่
นี่มนทา เจ้าบ่ต้องคิดเป็นกังวลไปเลย เราเนี่ยมีพระธิดาตั้ง7พระนาง เราจึงมีความคิด ที่จะจัดพิธี คัดเลือกราชบุตรเขย ที่เหมาะสมให้กับลูกของเรา เพื่อที่จะคัดคนที่จะคล้องบัลลังก์แทนเราเจ้ามีความคิดว่าจังใด
เสด็จพี่เพคะ แล้วเรื่องนี้นะ เสด็จพี่นะสิบ่ถามลูกๆบังกรบอกเพคะเสด็จพี่
เอ้านี่แม่นุ่ม
เผลอเพคะ
เธอจังใดเดี๋ยวนี้เว้ากับพระมหากษัตริย์บอกกับเสด็จพ่อ
เอาเสียงวางได้ชนะ
เพคะสันตัว
อ๋อ
ไม่เหรอ
เพคะพระองค์
ว่าแต่พระธิดาทั้ง7ลูกสาวเขานั่นไปใส่สันได้ตอนนี้
เอาพักกันตื่นเหรอตัวเพคะกำลังแต่งโตให้สวยสวยงามเดี๋ยวนี้เสียงจอแจแจยุทธองพันโล่งผุนละเพคะ
เอาขัดจังสั้นให้แม่นุ่มไปทูลเชิญมาเข่าเป่าเขาเบิ่งก่อนดู
ได้เลยเพคะ พระธิดาเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่เอิญเพคะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจงมีต่อเจ้าลูกเอ้ยเอาละ ในเมื่อพระธิดาทั้งเจ็ดพระนางมาพร้อมเฮี้ยงเพียงหนากันแล้ว พอสิบ่เว้าให้หลายความ มามือนี้พอมีเรื่องสิแจ้งลูกๆ
ว่าจังไดเพคะเสด็จพ่อ
ตอนนี้พระธิดาทั้งเจ็ดพระนางก็ได้เติบใหญ่ เป็นสาวพร้อมที่จะออกเลื่อนออกเหย่าเป็นฟังเป็นฝาได้แล้ว
เพคะ เพคะเสด็จพ่อ
พอเนี่ยจะจัดพิธีเลือกราชบุตรเขย เอาคนที่ลูกถือใจ เพื่อที่จะคัดคนที่จะมาครองบัลลังก์แทนเราพวกลูกๆทั้งหลายพร้อมที่จะทำหน้าที่หรือยังลูก
เพคะเสด็จพ่ออันเบ้าเรื่องเอาผัวน่ะนะโอ้ยพ่อแม่เสด็จพ่อ อันเบ้าเรื่อง อภิเษกราชอันสมรสนี่หม่อมฉันนะวิลาวันพร้อมน้องๆทั้งหกนี่พร้อมที่จะเฮ็ดตามพระประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะแต่ว่า น้องรจนาน่ะนะเสด็จพ่อเสด็จแม่ต้องบอกกับน้องเองนะเพคะเสด็จพ่อ
รจนาลูกหลา
จะเอาว่าแมนผุ่นรจนา
รจนาน่ะพร้อมทำเพื่อบ้านเมืองของเฮาไปลูกหลา
แล้วพอได้ฟังคำตาล พระบิดา เพิ่นตรัสสั่ง รจนาผู้น้อยใจม้อยแม่นอ่อนลง แล้วพอนางอาย ลูกนี่ยังบ่พร้อมสินอนห่วมกับชายใด ในหัวใจบ่ทันคิด สิหักไผ ในตอน นี้ ลูกนี่มีใจมันพระบิดาพ่อกับแม่ ขอดูแลพ่อแม่เจ้าบ่เอาแท้ผู้ห่วมนอน ลูกขอวอนน้องขอได้ ให้เห็นใจ ลูกแน่ ขออภัยพ่อแม่ขาดพระไทยเธอนี้บ่เอาแท้ อย่าว่านางโอ้ยแน่นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนา เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ รจนายังอ่อนหน่อยยังบ่พร้อมมีคู่ครองรจนายังอยากอยู่นำเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
นี่รจนา เจ้าก็เป็นสาวแล้วจังได้ก็ตามสั่ง พอจะต้องให้เจ้าเข้าพิธีเลือกคู่กับพวกเอื้อยๆของเจ้า บ่มีสิทธิ์ขัดคำสั่งพอแต่อย่างใด นี่แม่นม
เพคะ
จงไปบอกเสมาอามาตย์ทั้งหลายให้ไปตีกอง ร้องเป่า ว่าเล่าท้าวสามนที่จัดพิธีเรียกราชบุตรเขย ให้พวกเจ้าไปเชิญองค์ชายหัวเมืองต่างๆมา
รับด้วยเกล้าเพคะพระองค์บ่มมอัน มอมฉันทั้งสามคนดอกเพคะ
เอาทหารไปใส่เบิด
ทหารผู้ชายนั่นบ่มีเพคะ
เป็นหยังล่ะ
แต่ก่อนก็มีอยู่สามคนสมมตินี่เปลี่ยนแปลงเพศแล้วเพคะ
เอาบอบาสิแม่นุ่มทหารก็ตามสั่ง ไปเรียกเจ้าชายมาไป
รับด้วยกัน
ตอนนี้เชิญพระองค์ทั้งสองและพระธิดา เข้าพักผ่อนในเดียวเพคะ
เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวม่อมฉันจะจัดการเองเพคะ
ดีมาก